จนสนิทกันมากแล้ววันนั้นอ่ะเขารวมหัวกันแกล้งผมเลยว่าแบบ
อ่า
มาปุ๊บ โดนแน่เราจะไม่คุยเราจะไซโคอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แกนนำคือชื่อทอม
อืม
พี่ทอมในจำชื่อไว้นะฮะพี่ทอม
จำไว้นะ
แกนนำคือเขาเลยนะฮะชื่อทอมเขาก็ไปแบบไปบิ้วพี่ตาวลิศพี่ป๊อป
เขาจะไม่คุยกับเรา
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยพอผมไปถึงปุ๊บพี่ตาก็ใส่ผมก่อนเลย
อ่ะ
รู้ไหมเนี่ยที่ต้อง มาเนี่ยไม่ได้ดูแลลูกเนี่ยไม่ได้ไปส่งลูกผมนะ
โอ้ใส่เลย โอ้ใส่ก่อนเลย
โอ้นั่งจ่อยนั่งอยู่แบบ
จ่อยเลยคนเดียวนะ
เขาคือชอบแกล้งในกอง
อย่างเช่น
ใช่แย่ๆก็แบบไปสะกิดไปหลอกอะไรเงี้ยง่ายๆครับ
ในกองจะมีคนแบบที่ขี้ตกใจอะเนาะ
ครับ
อะไรโอ้โหอย่างนั้น
บ้าจี้อะ
<laughs> จอม
พวกบ้าจี้อย่างเงี้ยจะโดนแกล้งแต่มันสงสารนะมันเหนื่อยใช่มันเหนื่อย
ผู้บ้าจี้ก็จะเป็นคนโดน เหนื่อย คุณก็เลยชอบแกล้ง
ใช่ มีกองหนึ่งตีตามั้งน่านฟ้าตีตาผมแบบเดินเดินอยู่ถือกระเป๋าไง
อืม อ่า
แล้วก็รู้สึกว่ามันเบาไปแล้วก็ค่อยเอาอะไรไปหยอด
คุณว่างด้วย
และ
คุณว่างด้วย
ในทางกลับกันคุณเคยโดนแกล้งไหม
เออ
เคยฮะ โอ้ยนี้ ยายปลาไหลกับนายไฮโซ อันนี้ยังไม่ได้อ่อนเรื่องนี้ยังไม่ได้อ่อนโดนพี่ป๊อปพี่ตาวลิศ
อืม
แล้วก็พี่อาร์ตศิลป์แล้วก็มี พี่ด่าอะไรพวกนี้พี่ทอมผมไปสายรอบนั้นผมก็ไปสายเหมือนกันเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ไปสาย
อืม
ผมเป็นคิวแรกที่ต้องถ่ายเป็นซีนแรกของผม
แต่มาสาย
แต่ไม่ตื่นเลย
อืม
คือตื่นตอนเขาโทรมาปลุกแล้วอ่ะ
เป็นคนไม่น่าร่วมงานด้วยเลยอ่ะเป็นซีนแรกเราสายอ่ะ
จริง ครั้งเดียวครั้งเดียว
ครั้งเดียวครั้งเดียว
ครั้งเดียวครั้งเดียวเรื่องนั้นครั้ง
ครั้งสองครั้งที่สองอ่ะพอครั้งแรกทำไปแล้วครั้งแรกไปแล้วครั้งนี้นี่ถือว่าครั้งที่สองเอง
ที่สอง ใช่ใช่ใช่ครั้ง ที่สองครั้งที่สองแล้วคือ
เพราะถ้าซีนแรกสายอ่ะสายทั้งวันเลยอ่ะ
โอ้โห ผมถือว่าคุณวันนั้นอ่ะคุณทำงานไม่มีความสุขเลยอ่ะ
ไม่มีความสุขเลยใช่ครับ
เขาโดนอะไรโดนอะไรพวกพี่เขาทำอะไรคุณ
คือทุกคนเราสนิทกันมากเป็นกองที่สนิทกันแบบมากๆเลยคุยแบบเรื่องแย่ๆอะไรกันเยอะอะไรประมาณนี้
อ่า
<laughs> จนสนิทกันมากแล้ววันนั้นอ่ะเขารวมหัวกันแกล้งผมเลยว่าแบบ
อ่า
มาปุ๊บ โดนแน่เราจะไม่คุยเราจะไซโคอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แกนนำคือชื่อทอม
อืม
พี่ทอมในจำชื่อไว้นะฮะพี่ทอม
จำไว้
แกนน
เขาจะไม่คุยกับเรา
นะ
ำคือเขาเลยนะฮะชื่อทอมเขาก็ไปแบบไปบิ้วพี่ตาวลิศพี่ป๊อปอะไรอย่างเงี้ยพอผมไปถึงปุ๊บพี่ตาก็ใส่ผมก่อนเลย
อ่า อ่ะ
รู้ไหมเนี่ยที่ต้อง มาเนี่ยไม่ได้ดูแลลูกเนี่ยไม่ได้ไปส่งลูกผมนะ
โอ้ใส่เลย โอ้ใส่ก่อนเลย
โอ้นั่งจ่อยนั่งอยู่แบบ
จ่อยเลยคนเดียวไหม
ทุกคนก็แบบ
ทุกคนเดินเข้ามา
พี่ป๊อ ปถากูลก็ไม่คุยกับผมคนนู้นคนนี้ก็ไม่คุยกับผม
เออ
แล้วมีคนหนึ่งที่เข้ามาคุยมาปลอบผมพี่ทอม ไอ้คนที่
คือคนต้นคิด
ไอคน
<laughs> ต้นคิดเขาบอกเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปนั่งตรงนู้นไปนั่งตรงนู้นไปแบบอะไรเงี้ยไปอยู่นิ่งๆก่อนผมก็แบบ
ต้นคิด อืม
ทำตัวไม่ถูกต้องอยู่ยังไงดีเขาก็มาปลอบผมผิดจริงๆแหละอะไรเงี้ย
อืม
ครับผมก็รู้ผมผิดผมขอโทษครับอะไรเงี้ย
ครับ
อุ้ยแล้วเล่นละครได้เหรอวันนั้นอะ
ก็เล่นได้ก็เล่นเข้าไปปุ๊บออกมาก็นั่งซึมเหมือนเดิมเลย
นั่งซึมไปนะครับเขายังบ่นคุณอีกไหมหลังจากนั้นก็ยังใส่คุณต่อ
ใช่ ก็ใส่ผมเรื่อยๆ
ใส่
อุ้ยแล้วเดี๋ยวคุณก็ต้องเข้าซีนด้วยกันอีกไง
ใส่โค ใช่แต่ว่าพอพักเที่ยงเขาก็ เขาก็มาเฉลยแหละว่าเขาแกล้งไม่อะไรอะไรเงี้ย
อุ๊ย
อืม
ก็หล่อมาก
บทอะไรที่รู้สึกว่า